เยลูโอเคครับทุกคน วันนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่ในเกม Zone4 Extreme เกมดีๆที่เราเล่นกันเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับทุกคน วันนี้เรามากับเซต Weapon Master ครับทุกคนเราจะมาขึ้นชิ้นส่วนและที่เหลือของเราให้เป็น Legend กันนะครับทุกคนก็จะมีส่วนใบหน้า มีเสื้อมีเครื่องประดับแล้วก็จะมีเป็นแหวนแล้วก็มีชิ้นส่วนหลังอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะฮะก็เราได้ทำกันเตรียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นวัตถุดิบของเราเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นกันครับทุกคนมาดูกันว่าขึ้น Legend ของเราเนี่ยจะเจ็บขนาดไหนครับทุกคนโอเคไปดูกัน
สวัสดีเจ้าแว่นฉันกลับมาอีกแล้ว วันนี้จะทำอะไรให้ฉันเจ็บปวดหรือเปล่า
เฮ้ยแว่นเหมือนกันเลยนี่ว่าไอ้นั่นก็แว่นไอ้นี่ก็แว่นทุกคนเดี๋ยวเราทำการบูชามันก่อนละกัน ขอกราบเป็นพิธีที่หนึ่งแล้วกันโอเคนั่งเลยละกันฟืบ ฟืบโอเคพอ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 โอเคเข้าไปเลยละกันฟึบ มาครับทุกคนฟืบส่วนแรกที่เราจะทำกันก็คือใบหน้านะครับโอเคไปเลยไปจะอีเรียบร้อยกดหนึ่งคลิก กริบ โอ้โห my god คลิกที่สอง เอาอีกแล้ว ปึ๊บคลิกที่สอง ปั๊บโห ไม่มีวี่แววนะจ๊ะ คลิกที่สามครั้ง ปึ๊บ โอ้โห ไม่มีชื่อเราเลย คลิกที่สี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไม่มีเขาทุกคน เฮ้ย ขออนุญาต ทำใจนิดนึงนะฮะ ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ยเชี่ยวะทุกคนมาลุยต่อกันเลยละกันปึ๊บชิ้นส่วนเสื้อนะฮะกดเข้าไปไป ชึบ ปึ๊บปึ๊บหรือยังปึ๊บ เจ็ด one click ว่า เสื้อก็ one click อยู่ ได้เขาทุกคนอย่างหน่อยก็ได้เสื้อ one click กูวะ ไปครับทุกคนแหวนต่อเลยละกัน แหวนแหวนแหวนโอเคกดปึ๊บ แบะโอ้โหกิบ กริบ กิบเลย มาแหวนอีกชิ้นหนึ่ง ชิโนบิไปเมจีโอเคไป ปึ๊บโอเค แหวนมาอีกแล้วหนึ่งวง เฮ้ย โอเคครับทุกคนหลังชิโนบิต่อเลยแล้วกัน หลังชิโนบิไหมติด หู มาหลังพาลาดินหลังพาลาดินหรือเปล่าหลังชิโนบิหลังชิโนบิมา ปึ๊บไหมติดโอ้โห ไปเล่นตรงนู้นไป เล่นตรงนู้นเลยไปคลิกที่สามปึ๊บ ปึ๊บกิบโอ้โห แม่งเอ้ย หลังพลดินคลิกที่สี่ ปึ๊บโอ้โห เชี่ยน้ำตาจะไหล เฮ้ยสัตว์เอ้ยทำไมที่นี้ก็ไม่ขึ้นให้นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาผสมประดับต่อเลยแล้วกัน ปึ๊บ คลิกที่หนึ่งฟรืบกรีบโอ้โห คลิกที่สอง ปึ๊บ ปึ้งโอเคได้อยู่ค่ะทุกคนคลิกที่สอง มาลุยกันต่อกับอีหลังนี่เลยไป ตีดีวะ ตีดีวะ กี่พี่ทุกคนไอ้เหี้ยกูกี่ชิ้นแล้วนี่ ไอ้หลังนี้มันกี่ชิ้นแล้วทุกคน ก็มีพัฒนาเพิ่มมาด้วยนะคะทุกคนไปเลยครับไปเจ้านี้หน้าไปจีกดปึ๊บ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 กดไปเลย โอ้โห กิบ นี่นะคะทุกคนการผสมของเรานะโคตรกิบเว้ย ใครที่อยากผสมเองก็ดูไว้นะคะทุกคนว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนดูสิหลัง งูหลังก็กีบเชี่ยมเกินไป เฮ้ย หลังกับหน้านี่ผสมโคตรยากเลยครับทุกคนโอ้ดูดิ เชี่ย โอ้กีบ เลย ไม่ใช่กระท้อนะคะบางที หมดความหวังแล้วน้ำตาลินทุกครั้งเลยไปนะอีกทีหนึ่งไป มันต้องติดเราแหละเพื่อนปึ๊บ โอ้โหกิบ มาอีกทีนึงมา รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ไป กิบโอ้ย ไม่เฮ้ย กิบตลอดเลยโอเคหน้ามาอีกเพิ่ม ไป โอเค โหหน้าโดนไปกี่ขีดวะเนี่ยทุกคน เกือบ10ขีดอ่ะไอ้เหี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวมาผสมหลังต่อเลยแล้วกัน ไปชื่ออยู่ไหน ไม่อยู่ตรงนี้แน่นอน ชื่อก็คือไม่อยู่ตรงนี้เว้ยคือไปไหนไม่รู้แล้วชื่อ ตอนนี้ก็คือยังหาชื่อของเองไม่เจอเว้ยก็คือ มาอีกสองอันหลังชิโนบิไป ติด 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 ติดก็เฮียละ อู้ อู้หนังกึม หนังกึม
หลังชิโนบิต่อแล้วกัน หลังชิโนบิชิโนบิหมา ปึ๊บหมายสามปึ๊บ ปึ๊บกีบหลังพลดินคลิกที่สี่ ปึ๊บโอ้โห เตะดีวะ ขีบดูสิหลัง โอ้หลังก็กีบ หลังกับหน้านี่ผสมโคตรยากครับทุกคน โอ้กีบ เลย
หนังกึมจัด โอ้ ไปเราอุตส่าห์ลงทุนดึงหลังสมุไรมานะครับจังหวะนี้ไปหลังสมู หลังสามูเจ้าค่ะ กีบโอ้ กีบ เฮ้ย นี่นะครับสำหรับใครที่อยากจะผสมก็คิดดูดีๆคิดดูอีกทีครับทุกคนคิดดีๆดูคลิปนี้มาแล้วไปคิดดีๆเว้ยทุกคน โอเค ชื่อขึ้น ตาจะไหล อีสานเอ้ยไม่โคตรยากเลย โอ้ เฮ้ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไป สรุปกันเลยละกันว่าเราโดนอะไรไปยังไงบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวไปพูดคุยหลังจากนี้นิดนึงละกันนะครับทุกคนโอเคไปเจอกันนี่นะคะทุกคนเราก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับเซต Weapon Master Legend กี่ชิ้นวะที่เราไปผสมมา5ชิ้นนะคะทุกคนก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีส่วนหน้าส่วนเสื้อส่วนหลังส่วนประดับแล้วก็ส่วนแหวนนะคะทุกคน ส่วนชิ้นส่วนที่เหลือของเราก็คือซื้อมานะคะทุกคนก็ นั่นแหละค่ะทุกคนที่มันครบก็ดีแหละหมดกับหลังกับหน้าไม่โคตรเยอะเลยเว้ยทุกคนปกติมันไม่ควรเยอะขนาดนี้เว้ย จริงนี่นะคะทุกคนคลิปนี้ก็มาผสมให้ทุกคนดูกันเฉยๆนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรให้ทำอีกหรือเปล่านะก็เจอกันครับทุกคนโอเค